ครับผมครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายโซผู้สุขคนครับผม ครับ ก็วันนี้เลย เข้ามาวัดใหญ่โพคงคาครับพี่น้อง วัดใหญ่โพคงคา วันนี้ทำพิธีสวดมนต์ สวดมนต์สวดมนต์ถวาย ให้กับพระเจ้าอยู่หัวครับผม ครับไปที่พาพี่น้องไปดูบรรยากาศ บรรยากาศ ใน วัด โควัดโพคงคาครับพี่น้อง วัดโพคงคาครับผม บรรยากาศในวัดโพคงคา ตอนนี้ก็ฝ่ายปกครอง ฝ่ายปกครองก็มา คอยดูแล นี่อยู่ครับฝ่ายปกครอง ฝ่ายปกครองคอยมาดูแลครับผม คอยบริการนะครับ วันนี้ได้ยินว่า ท่านนายอำเภอจะมาร่วมงานด้วยไหม นายอำเภอจะมาไปดูบนศาลาครับพี่น้อง บนศาลา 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 วันนี้ถวายพระพร บนศาลา บนศาลา ไปดูบนศาลาครับผม บนศาลาบนศาลา อ๋อ มากันหลายเลย
โล โลสองสามสี่ ครับพี่น้องครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
พี่น้อง ชุมชน ชาวตำบลบ้านสิงห์นะครับตลอดจนหน่วยงานราชการต่างๆนะครับในเขต
บัตรการครับอาจารย์
ชุมชนตำบลบ้านสิงห์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์นะครับ ฝ่ายปกครองนะครับท่านกำนัน สุภกิจวิเศษกูลนะครับแล้วก็โรงเรียนทั้งสองโรงตลอดจน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสิงห์ญาติพี่น้อง ชุมชนชาวตำบลบ้านสิงห์นะครับที่เดินทางมาถึงวัดแล้วนะครับก็ขอความกรุณานะครับนิดหนึ่งนะครับช่วย ลงทะเบียนด้วยนะครับ ที่เดินทางมาถึงวัดนะครับการจราจรการจอดรถนะครับขอความ ร่วมมือนะครับแล้วก็ขอบคุณไปยัง ทีมผู้ใหญ่บ้านนะครับทีมผู้ช่วยนะครับที่ ดูแล การจราจรนะครับในการจอดรถนะครับมาถึงแล้วครับก็ลงทะเบียน ที่ ศาลาอเนกประสงค์ด้านล่างนะครับก็จะมีท่าน ท่าน ลุง ลุงแดงนะครับหรือว่าลุงพิชิตนั่งคอยอยู่นะครับลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วก็เรียนเชิญขึ้นมา ด้านบนนะครับศาลาการเปรียญนะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับเราก็จะ เริ่มพิธีนะครับก็นำเรียนแจ้งเบื้องต้นไปเมื่อตอนเช้านะครับพี่น้องเราชุมชนตำบลบ้านสิงห์หน่วยงานราชการองค์กรต่างๆนะครับในเขตชุมชนก็จะมาร่วมกันที่ศาลา การเปลี่ยนนะครับวัดโพคงคานะครับเพื่อ จะได้ เริ่มพิธีนะครับพิธีเจริญ
<laughs> เจอเอาเจอตายตาย
ครับลงทะเบียนนะครับพี่น้องครับลงทะเบียนแล้วก็เรียนเชิญขึ้นมาด้านบนครับด้านบน เย็นนะครับเย็นนิดหนึ่งนะครับ ปู่ย่าตายายพี่น้องครับลงทะเบียนแล้วก็เรียนเชิญครับขึ้นมาด้านบนนะครับ ทีมฝ่ายดูแลความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยนะครับตลอดจนอปพรตำบลบ้านสิงห์นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการ จอดรถด้วยนะครับมาถึงแล้วก็ลงทะเบียนแล้วก็ขึ้นมาด้านบนครับนั่ง คอยนะครับเวลานะครับ สิบสี่นาฬิกานะครับเราก็จะ เริ่มพิธีนะครับซึ่ง ท่าน พระเถรานุเถระนะครับพระเดชพระคุณเจ้านะครับทั้งตำบล บ้านสิงห์แล้วก็อำเภอรองท่านก็กำลังเดินทางมาที่ วัดโพคงคาบ้านสิงห์นะครับขอความอนุเคราะห์นะครับจิตอาสานะครับหรือว่าท่าน ใดก็ได้ครับที่แต่งตัวสุภาพนิดหนึ่งนะครับมาทำการร่วมกันด้านบนนะครับเพื่อจะได้นำน้ำดื่มน้ำปานะนะครับถวายแด่พระคุณเจ้านะครับที่เดินทาง มาที่วัดโพคงคาบ้านสิงห์นะครับ เวลา สิบสองนาฬิกานะครับก็ผ่านมาแล้วนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาก็จะเป็นเวลา ในการเริ่มพิธีนะครับก็นำเรียนประชาสัมพันธ์ให้
จารย์สุรัตน์
ปู่ย่าตายายพี่น้องนะครับแล้วก็ประสบนิกรทั้งหลายนะครับที่จะมาร่วม
จารย์สุรัตน์จารย์สุรัตน์ครับผม
ถวายพระพรชัยมงคลนะครับแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์นะครับซึ่งปีนี้นะครับทางวัดโพคงคาวัดสิงห์เราได้เป็นเจ้าภาพนะครับในการจัดพิธีนะครับบนศาลา การเปลี่ยนนะครับก็นำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับลงทะเบียนให้เรียบร้อย ขึ้นมาด้านบนนะครับใครว่างๆครับถ้า เป็นไปได้ก็ขอผู้ชายนะครับในการนำน้ำปานะน้ำหวานหรือว่า น้ำดื่มนะครับประเคนให้กับพระคุณเจ้านะครับที่เดินทางมา ร่วมนะครับพิธีในวันนี้นะครับนำเรียนประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนทุกท่านนะครับได้รับทราบนะครับมอไซค์ครับก็จอดได้เป็นที่เป็นทางนะครับ รถยนต์นะครับรถยนต์ช่วยดู การจอดรถด้วยนะครับด้านทิศใต้ ของวัดเรานะครับที่ ประปานะครับบริเวณใต้ต้นโพแล้วก็สามารถที่จะบรรจุนะครับหรือว่าจอดรถได้นะครับถ้าเต็มตรงนี้นะครับก็นำไปจอดที่ด้านทิศตะวันออกนะครับที่เมรุวัดโพคงคาบ้านสิงห์นะครับก็นำเรียน ประชาสัมพันธ์นะครับไปยัง พี่น้องเรานะครับที่จะมาร่วมนะครับพิธีในวันนี้ครับจอดรถให้เป็นระเบียบนะครับ
พิธีกำลัง ยังไม่ได้เริ่มครับผมยังรอ พิธียังรออยู่ครับ ขึ้นมา ขึ้นมาก็ไม่ขึ้นมา
ผมขี้เกียจถอดรองเท้า
โอ้ ไหนสมมติ ร้อนไหมครับอาจารย์สวัสดิ์ แม่นี่ <laughs> ขาดเราใหม่เนาะ ร้อนเหมือนกัน ครับผมบรรยากาศบนศาลา วัดใหญ่โพคงคาครับพี่น้องอยู่ ชั้นล่างครับชั้นล่าง ยังมาไม่อันนี้นะครับผมพี่น้องเริ่มทยอยมา ก็มาพระอาจารย์ มา พี่น้อง ครับผมคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้าครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมเป็นกำลังใจทั้งช่องครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ